สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก สภาวะโลกในขณะนี้นะครับต้องบอกว่ามันเหมือนคนป่วยนะคนเจ็บที่เรื้อรังนะครับที่ต้องการการดูแลรักษาแล้วก็การเยียวยาที่ยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะรักษาหายได้หรือไม่และอย่างไรนะครับ เพราะมันมีสาเหตุของโรคนะครับที่สลับซับซ้อนหลายโรคนะครับ และที่สำคัญนะครับมันประกอบด้วยโรคนะทั้งส่วนของทางกายภาพแล้วก็ทางจิตใจด้วยนะ มันสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับที่เติบโตต่ำกว่าคาดการณ์นะของเส้นทิศทางแนวโน้มศักยภาพของมันนะที่ใช้ในการวางแผนการลงทุนแล้วก็การบริโภคเนี่ยมาหลายปีนะ หรือว่าหลายสิบปีเนี่ยนะครับนะจาก Black Swan หรือหงส์ดำนะครับที่ทำมันพัง นะก็สะดุดนะในตลอดนะห้าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็น่าจะมีต่อไปนะครับในอีกห้าปีข้างหน้านะครับอย่างแน่นอนนะฮะ กับดักหนี้สินนะครับที่คนทั่วโลกเข้าไปติดอยู่นั้นเนี่ยมันเกิดจาก illusion นะครับหรือว่าภาพลวงตาของการเติบโตต่อเนื่องทางเศรษฐกิจ ตามเป้าหมายคาดการณ์นะครับ จึงทำให้คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนะเกิดการลงทุนและบริโภคนะครับในทิศทางการเติบโตเช่นนั้น นะพอเมื่อสภาวะตามความเป็นจริงนะครับมันไม่เป็นไปตามนะเส้นการคาดการณ์นั้นเนี่ย ก็มันก็เกิดแกลบนะครับหรือช่องว่างนะจากสภาวะ depression นะและเมื่อนานวันขึ้นไปนะครับมันก็เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า Great Depression และทำให้กับดักหนี้สินเหล่านี้นะครับแก้ยากมากขึ้นมากขึ้นนะจนในที่สุดนะครับ โลกอาจจะต้องเลือกนะครับนะว่าเจ็บเรื้อรังรักษาไม่หายนะครับหรือว่าเจ็บตายเพื่อเกิดใหม่นะที่ดีกว่าตามวงรอบวัฏจักรของโลกนะครับ มันโลกก็จะนะเผยตัวมันออกมาในที่สุดนะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามนุษย์ก็คือส่วนหนึ่งของโลกและธรรมชาติที่แยกออกจากกันไม่ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่าโลกจะเลือกแบบไหนนะจะเลือกแบบเจ็บเรื้อรังรักษาไม่หายนะหรือว่าเจ็บตายนะเพื่อเกิดใหม่ที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้ามองติดตามนะครับในช่วงประมาณ ห้าหก ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับถึง สองพันสามสิบ นะว่าโลกเนี่ยนะที่มันเจ็บป่วยเรื้อรังในขณะนี้นะมันมีสาเหตุสลับซับซ้อนเนี่ย มันจะเลือกเส้นทางไหน อาจจะเลือกเส้นทางที่มันรักษาแบบเรื้อรังอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะมีความเจ็บป่วยเจ็บปวดไม่หายอย่างเงี้ยนะ หรือว่ามันจะเลือกวิถีทางแบบเจ็บตายเพื่อเกิดใหม่ที่ดีกว่าคำตอบทั้งหมดนะครับอยู่ที่โลกและมนุษย์และมนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นั่นเองนะครับติดตามต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ